กว่า สาม ปีมาแล้วที่ประเทศไทยต้องอยู่กับวิกฤตจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าธุรกิจทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย มีการเปลี่ยนแผนการเดินทางแบบไม่มีกำหนด ซึ่งในหลายภาคส่วนต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการบริหารจัดการ เพื่อเข้าสู่ยุค New Normal ขณะที่ปัจจุบันรัฐบาลได้มีการผ่อนคลายมาตรการการเข้าประเทศของกลุ่มนักท่องเที่ยว เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดลดลง ประกอบกับประชาชนได้มีการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตนเองและคนรอบข้างเพิ่มขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้มีการขยายมาตรการเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ ภายใต้โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สี่ ส่วนต่อขยาย จำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์โดยจะเป็นการเปิดจองโรงแรมที่พักตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา ถือเป็นการช่วยเหลือประชาชนผ่านการมอบส่วนลดค่าโรงแรมที่พัก ค่าอาหาร ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยว และค่าเดินทางโดยเครื่องบิน ซึ่งขณะนี้มีจำนวนคนลงทะเบียนจองสิทธิ์ที่พักโรงแรม เต็มจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์แล้ว ขณะที่สิทธิ์ตั๋วเครื่องบินยังคงเหลือกว่า สองแสนสิทธิ์นางธนิวรรณกุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทย กล่าวถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สี่ ส่วนต่อขยายว่า ถือเป็นความหวังของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งโครงการดังกล่าวจะช่วยตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว และกระตุ้นการเดินทางภายในประเทศเพิ่มขึ้น
ในฐานะทั้งผู้ประกอบการเราบอบช้ำกับวิกฤตโควิดเราเรียกร้องภาครัฐให้ช่วยเหลือเราภาครัฐก็ใช้เม็ดเงินที่มันเป็นภาษีของประชาชนทั้งประเทศมาช่วยกันสนับสนุนโครงการเราเที่ยวด้วยกันเพราะฉะนั้นเราทำอะไรที่ตรงไปตรงมาภาครัฐเองเนี่ยในโอกาสต่อไปถ้าเกิดวิกฤตจะได้มีความมั่นใจในผู้ประกอบการส่วนผู้บริโภคเองเป็นผู้ได้รับประโยชน์โดยตรงจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันเป็นประโยชน์ก็อยากให้ทางผู้รับผิดชอบที่จะปรับมาตรการวิธีการใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันให้มันง่ายต่อการจองการจัดการก็อยากจะให้ร่วมมือการใช้มันโดยความสุจริตใจตรงไปตรงมา
สำหรับอัตราการเข้าพักแรมของนักท่องเที่ยวตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านนายอุดม ศรีมหาโชตะ ประธานฝ่ายสิ่งแวดล้อมสมาคมโรงแรมไทยเปิดเผยว่า ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน มีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ซึ่งถือว่าสถานการณ์การเข้าพักของนักท่องเที่ยวดีขึ้นมาก เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ
ตรงนี้เองเนี่ยทำให้เป็นการกระตุ้นให้กับนักท่องเที่ยวเพราะว่านักท่องเที่ยวได้ส่วนลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทางรัฐบาลหรือทางททท.เนี่ยเป็นคนสนับสนุนการจ่ายชดเชยให้กับนักท่องเที่ยวอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวแค่จ่ายซึ่งเป็นการผ่อนคลายให้กับนักท่องเที่ยวได้กระตุ้นการท่องเที่ยวได้และแถมยังได้ voucher อาหาร หกร้อย บาทซึ่งเป็นตัวกระตุ้นค่อนข้างดีเลยทำให้การท่องเที่ยวในปีนี้นะตั้งแต่มกราจนถึงประมาณช่วงกลางสิงหาจากตัวเลขที่ททท.ให้มาการท่องเที่ยวขึ้นถึง แปดสิบหก ล้านคนครั้งในประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่กระตุ้นการท่องเที่ยวให้เกิดการไทยเที่ยวไทยมากขึ้น
อย่างไรก็ดี โครงการภาครัฐต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่เพียงเป็นการช่วยสนับสนุนนักท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในหลายๆภาคส่วนให้กลับมาฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง และเชื่อว่าอีกไม่นาน แหล่งท่องเที่ยวชุมชนในประเทศไทย จะกลับมามีบทบาทด้านการท่องเที่ยว ชูความเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่น สะท้อนความเป็นประเพณีและวัฒนธรรม สร้างรายได้กลับมาสู่ชุมชน รินลดาสุขคนวิมลมาน รายงาน